สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคน วันนี้นาคาเล่าเรื่อง จะพาทุกท่านเข้าสู่เคล็ดวิชาโบราณ อันว่าด้วยคาถาขุนแผนเรียกจิต เรียกคนรักกลับ คาถานี้เป็นหนึ่งในวิชาสายเสน่ห์ที่เก่าแก่ ใช้เรียกจิตคนรักให้หวนคิดถึง ให้อยู่ไม่เป็นสุขจนต้องกลับมาหา
เรื่องราวและวิธีการใช้ ผมจะถ่ายทอดให้ครบถ้วน ทั้งการบูชาครู จุดประสงค์และประสบการณ์จริงที่สืบต่อกันมา ผู้ใดสนใจอย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะนี่คือวิชาที่ไม่เคยเปิดเผยง่ายๆ ถ้าท่านพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับ
จุดประสงค์ของคาถา ใช้สำหรับเรียกจิตคนรักที่ห่างเหิน ให้หวนคิดถึง ใช้เมื่อคนรักเมินเฉย ไม่ติดต่อ หรือทำให้คนรักกลับมาคืนดี ไม่ควรใช้กับผู้ที่มีครอบครัวใหม่แล้ว เพราะอาจเป็นบาปกรรมย้อนกลับ
การบูชาครู ก่อนใช้ การใช้คาถาเสน่ห์สายโบราณ ต้องบูชาครูเสมอ เพื่อให้เกิดผลจริง และไม่ย้อนเข้าตัว
หนึ่ง ตั้งจิตระลึกถึงครูบาอาจารย์ กล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าขอบูชาครูบาอาจารย์ ผู้ถ่ายทอดวิชา ขอให้ครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทวิชา ให้คาถานี้สำเร็จผล ไม่ย้อนร้ายแก่ตัวข้า
สอง จุดธูปเก้าดอก หากไม่มีใช้จิตตั้งมั่นแทนได้ ตั้งน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว ดอกไม้ขาวหนึ่งคู่ สาม กราบไหว้พระรัตนตรัย และว่าคาถาบูชาครู กล่าวสั้นๆก็ได้ เช่น นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ
คาถาขุนแผนเรียกจิต เรียกคนรักกลับ บทคาถา โอม จิตตัง มะมะ มะมะจิตตัง กะหันทยัง กะหันทยัง จิตใจเจ้าคิดถึงแต่กู โอม มะมะ
วิธีใช้คาถา หนึ่ง นั่งสมาธิตั้งจิตให้สงบ สอง ภาวนาคาถานี้ สาม จบ เก้า จบ หรือ หนึ่งร้อยแปด จบ สาม เวลาภาวนาให้นึกถึงหน้าคนรัก หรือเอาชื่อวันเกิดของเขามากำหนดจิต สี่ ถ้ามีของใช้ของเขา เช่น เสื้อผ้า หรือสิ่งที่เคยสัมผัส ให้วางไว้ตรงหน้า จะช่วยเสริมแรง ห้า เสร็จแล้วเป่าลมเบาๆออกไป ทางทิศที่เขาอยู่ ถ้ารู้ หรือเป่าลงไปที่หัวใจตนเอง
เรื่องเล่าประสบการณ์จริง เล่ากันมาว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งในสมัยก่อน คนรักหายไปไม่กลับบ้านหลายวัน ไปติดเพื่อนฝูงและหญิงอื่น นางจึงไปขอเรียนคาถาขุนแผน เรียกจิตกับครูอาคม พอนำมาใช้ นั่งภาวนากลางคืนเพียงสามวัน นึกถึงหน้าคนรักและว่าคาถาไม่ขาดสาย
คืนวันที่สามคนรักกลับมาเคาะประตูบ้านเอง บอกว่าช่วงนี้ใจว้าวุ่น คิดถึงบ้าน คิดถึงหน้าเจ้า จนนอนไม่หลับ นับแต่นั้นชายผู้นั้นก็ไม่กล้าไปจากนางอีก อีกเรื่องเล่าว่า มีชายหนุ่มภาวนาคาถานี้ทุกวันก่อนนอน เพียงเจ็ดวัน หญิงที่เลิกไปกับคนใหม่กลับมาติดต่อ และยอมคืนดี ราวกับมีแรงดึงดูดทางใจ
เคล็ดลับ เวลาภาวนาอย่าใจร้อน ต้องทำด้วยจิตศรัทธา และระลึกถึงครูเสมอ คาถานี้ทำงานด้วยจิต หากใจไม่มั่น หรือทำเล่น ๆ จะไม่เกิดผลของที่นิยมใช้คู่กับคาถา หนึ่ง น้ำมันพราย น้ำมันเสน่ห์ ทาเบาๆที่ริมฝีปากหรือเสื้อผ้าเวลาเจอคนรัก เสริมแรงดึงดูดให้คาถาเข้าถึงใจง่ายขึ้น สอง ผ้ายันเครื่องรางสายเสน่ห์ เช่น ยันขุนแผน สาริกา พกติดตัว แล้วภาวนาคาถาลงไปที่เครื่องราง ถือเป็นการปลุกยันให้ทำงาน สาม ของใช้คนรัก เสื้อ ผ้าเช็ดหน้า รูปถ่าย วางไว้ตรงหน้าเวลาภาวนา จิตจะกำหนดไปถึงเขาได้แรงกว่า สี่ ดอกไม้หอม เทียนหอม จุดบูชาครู เพื่อให้บรรยากาศสงบ มีพลังจิตมั่นคง กลิ่นหอมเป็นสื่อเรียกจิตใจให้อ่อนโยน
พิธีที่นิยมทำคู่กัน บูชาครูเสน่ห์ทุกครั้งก่อนภาวนา นั่งสมาธิให้จิตนิ่งและว่าคาถาจะได้ผลชัด เป่าคาถาใส่น้ำดื่ม หรือเป่าลงในของกินหรือเสื้อผ้า แล้วให้คนรักสัมผัส
นี่แหละคือคาถาขุนแผนเรียกจิตที่คนโบราณใช้สืบกันมา ใครมีศรัทธา ลองนำไปภาวนาบูชาครูให้มั่น แล้วท่านจะเห็นผลด้วยตนเอง ถ้าท่านชอบเรื่องราววิชาโบราณ ตำนานขลัง และเคล็ดคาถาอาคม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเข้มขลังจากนาคาเล่าเรื่อง
หากคุณมีแนวคิดหรือเรื่องราวอาถรรพ์ที่น่าสนใจ อยากให้เรานำเสนอ สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกับเราได้เลย และคะแนนคลิปนี้ คุณให้คนละกี่ของขวัญดีครับ